สวัสดีครับ ผมเดี่ยวธีรพิษนะครับ วันนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาช่องทางของการทำเงินอยู่นะครับ อยากจะเข้ามาร่วมงานกับผมกับอาชีพนายหน้าออนไลน์นะครับของแอป Shopgenix นะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเปิดรับนายหน้าออนไลน์จำนวนมากเพื่อโปรโมท แอปของเราให้เป็นที่รู้จักนะครับ ถามว่าแอปของเราทำอะไรได้บ้างนะฮะ แอปของเราครับเป็นแอปที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืน หน้าที่ของนายหน้าออนไลน์เพียงแค่คุณทำการโปรโมทแอปครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดช็อปแล้วได้เงินคืนนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการช็อปใช้จ่ายผ่านแอปของเรา คุณจะได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับ ถามว่าแอปของเรานะครับลิงก์กับแอปอะไรบ้างนะครับ สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ต่อเบี้ยประกันภัยรถยนต์ได้ รวมไปถึงนะฮะสามารถช้อปปิ้งผ่าน Nike Adidas Shopee นะครับLazada King Power Top Online นะฮะ Office Mate C1 9 In นะครับ JD Central AIS True Shopping 24 Catalog Big C Shop 24 Agoda Super Sport Power Buy โดยเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่ลูกค้าเราใช้นะ เพียงแค่ลิงก์นะฮะ สมมติอยากช้อปปิ้งไปที่ Shopee นะครับ กดปั๊บนะฮะ รูปแบบการใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ เขาก็จะเข้าไปที่หน้า Shopee ของเขาเพื่อช้อปปิ้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะได้รับค่านายหน้าด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าวันนี้นะฮะ ผมนะครับก็ทำอาชีพนายหน้าออนไลน์กับ Shopgenix เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้นะฮะ รายได้ของผม 116,095 บาทนะครับ รายได้รวมจากการที่เป็นนายหน้าออนไลน์กับแอป Shopgenix นะครับ 43 วันนะครับ 1 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจอาชีพนายหน้าออนไลน์ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะฮะ แล้วมีรายได้แบบนี้ แอดไลน์มาคุยกันครับทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีการสอนนะครับ ยังไงก็เจอกันในห้องไลน์นะ มีอะไรพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ